สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชายเรื่อยเปื่อยอยู่ ณ เวลานี้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาเช็คสินค้านะครับ จาก ลาซาด้า นะครับผม ผมซื้อมานะฮะ ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะครับผม ซื้อมาในราคา 1,800 บาทนะครับผม ประมาณนะ ประมาณคร่าวๆ นะครับ ยี่ห้ออะไรนะเนี่ย นิปปอนนะครับ นิปปอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสินค้ากันครับว่า สินค้าจะมีความเสียหายอะหยังหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าซื้อของจากร้านค้าลาซาด้านี่ครับ มันบางครั้งมันมีความเสียหาย เราก็สามารถจะเคลมได้นะครับผม โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ย เป็นแฟนตัวยงของลาซาด้าเลยนะฮะ ซื้อของบ่อยมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สินค้าเราจะมีความเสียหายหรือเปล่า จะตรงปกที่เราซื้อไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม มาครับ มาแกะกันเลยครับ ปับ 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 แพ็คมาอย่างดีนะครับ แพ็คมาก็โอเคครับ แน่นหนามาก แต่ภายในเราก็บ่ฮู้ว่าจะเสียหายอะหยังหรือเปล่านะครับผม อันนี้จะเป็นก้านนะครับ เป็นก้านเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็แพ็คมาก็ค่อนข้างจะแน่นนะครับ แน่นอยู่ อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมเอาก้านดูก่อน มาดูก้านของเครื่องตัดหญ้าก่อนนะครับ โอ้โห พลาสติกเหนียว เหนียวมากนะครับ กรรไกรตัดแทบจะบ่เข้า โอ้โห แล้วเขาบอกจะมีของแถมนะครับผม มีของแถมที่ว่า เป็นใบมีดนะครับ ใบมีดตัดหญ้าสามอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะได้ของแถมครบหรือเปล่านะครับ มา ชิ้นนี้นะครับผม นี่นะครับ ทันทันทัน <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเปิ้นจะเปิดโฮงหนังเจาะ เอ้า ดูกันครับว่าอันไหนมันจะ เปิดยากนิดหน่อยนะครับเนาะ ขอดูมาเถอะ ตัดเลยครับ แกะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าแพ็คสินค้ามา ถือว่าโอเคนะครับ แพ็คสินค้ามาอย่างดีเลยนะครับ แน่นมาก นี่นะครับ ได้มาละ เดี๋ยวผมเอากล่องโยนเข้าไปในบ้านก่อน <laughs> นี่นะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่บุบสลายนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้เป็นก้านนะครับ ก้านเครื่องตัดหญ้านะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวขอดู ตรงขอนที่ตรงนี้เขาต้องเอามาประกอบเองนะครับผม เขาต้องเอามาประกอบเองนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ บ่มีอะหยังบุบสลายนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องครับผม ตรงนี้คือตัวเครื่องนะครับ มา เฮาจะแกะกล่องของใหม่มาให้ดูกันเลย ยี่ห้อนะครับ นิปปอนนะครับผม มาดูกัน นี่ ตรงนี้ก็จะมีใบ ใบจากร้านค้ามานะครับ เก็บไว้ก่อน นี่ก็คือเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ เป็นไขควงนะครับ เป็นไขควง เป็นประแจนะฮะ เป็นประแจ แล้วก็น็อตต่างๆ ที่เราจะต้องมาประกอบกับเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นคู่มือการใช้นะครับผม คู่มือการใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นแฮนด์นะครับ แฮนด์จับนะครับ แฮนด์จับสำหรับคันเร่งนะครับผม สวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งครับ ด้านจับอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านซ้าย อันนี้เป็นสายสะพายนะครับ สายสะพาย ก็แพ็คสินค้ามาค่อนข้างดีนะฮะ โอ้ อันนี้เป็นใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยที่แถมมาหนึ่งอย่างนะครับ เขาบอกครับ เขาบอกว่าแถมมาสามอย่าง เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ ใบเลื่อยนะครับผม ใบตัดหญ้าเป็นแบบใบเลื่อยนะครับ หนึ่งอย่างละ โอ้โห อันนี้นะครับก็เป็น ที่ตัดหญ้าแบบเป็นสายเอ็นนะครับ ตัดหญ้าแบบอ่อนนะครับผม โอเคครับ ตรงปกนะครับผม อันนี้นะ ชิ้นนี้ก็จะเป็น ไอ้กัน ตัวกันไอ้หญ้านะครับ ที่มันจะกระเด็นขึ้นมาหาตัวเฮานะครับผม อ๋อ เป็นพลาสติกเหนียวนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หัวใจสำคัญนะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวก่อน อ้าว อ๋อ อันนี้ก็เป็นใบมีดอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่แถมมา นะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องครับ เครื่องยนต์นะครับ หัวใจหลักก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ชุดคลัตช์ โอเคนะครับ ก็ถือว่า ของที่ส่งมานะครับ ก็บ่เสียหายหยังนะครับเนาะ แต่เหลืออย่างเดียวครับ ก็คือ ตอนที่จะประกอบ แล้วก็เอาไปใช้งานจริงนะครับ ว่าจะมีผลดีหรือเปล่า ว่าจะประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ จะใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าครับผม เอามารีวิวกับการใช้เครื่องยนต์นะครับ ของยี่ห้อนี้นะฮะ ราคาประมาณนะครับ รวมส่ง 1,800 บาทนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับผม 4 จังหวะ ก็ราคาก็ค่อนข้างที่ว่าจะถูกนะครับ ถูก ถูกมากนะครับ เดี๋ยวถ้าผมประกอบเสร็จนะครับ ผมเอาไปใช้งานจริง ผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อนี้ เพราะว่าในลาซาด้าเนี่ย ขายเยอะมากนะครับ ประมาณ 10,000 กว่าเครื่องนะฮะตอนนี้ แล้วก็คอมเมนต์ที่ตอบรับก็ดีมากนะครับ คอมเมนต์ที่ลูกค้าที่เขาซื้อมานะครับ ก็เลยลองดูนะฮะ เอามาใช้ในสวนนะครับผม ครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ ที่มารับชมติดตามชายเรื่อยเปื่อยนะครับผม ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมารีวิวกับการทำงานจริงนะครับ ว่าจะมีประสิทธิภาพแบบไหนครับ กับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับผม ครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ